สวัสดีครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการลงทะเบียนในเว็บไซต์ VYVO Wallet นะครับเพื่อใช้งาน VYVO Token นั่นเอง อันดับแรกนะครับให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีโววอลเล็ต ดอท คอม เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับก็จะปรากฏหน้าล็อกอินตรงนี้ขึ้นมาครับให้คุณกรอกอีเมลแล้วก็พาสเวิร์ดที่คุณสมัครสมาชิกกับ VYVO ลงไปครับ เมื่อกรอกข้อมูลในส่วนของอีเมลแล้วก็พาสเวิร์ดเสร็จสมบูรณ์แล้วให้ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดล็อกอินได้เลยครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาสู่ในหน้าของ VYVO Wallet ให้สังเกตในเมนูด้านซ้ายมือของเรานะครับ โดยสังเกตจากชื่อแล้วก็อีเมลของเราจะมีคำว่า not verify อยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้ผ่านการ verify นั่นเอง ดังนั้นวิธีการที่เราจะลงทะเบียนเพื่อใช้งาน VYVO Wallet ให้สมบูรณ์นะครับ อันดับแรกให้คุณมาคลิกตรงเมนู เค วาย ซี ที่อยู่ทางแถบซ้ายมือก่อนครับ หลังจากนั้นระบบจะให้คุณอัปโหลดข้อมูลนะครับที่เป็นเอกสารต่างๆ เพื่อทำการยืนยันตัวตนของคุณนั่นเอง ในช่วงแรกนะครับให้คุณอัปโหลดข้อมูลนะครับที่เป็นบัตรประจำตัวประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้นะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของบัตร และในหัวข้อที่สองนี้เขาจะให้คุณเนี่ยอัปโหลดรูปภาพที่คุณทำการเซลฟี่คู่กับบัตรประจำตัวประชาชนหรือใบขับขี่ของคุณนั่นเอง เมื่ออัปโหลดข้อมูลนะครับในส่วนของบัตรประชาชนหรือใบขับขี่นะครับแล้วก็ภาพที่คุณเซลฟี่คู่กับบัตรของคุณเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกด Submit ได้เลยครับ เมื่อกด Submit เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ระบบก็จะเด้งมาที่หน้านี้ครับ เพื่อให้คุณกรอกข้อมูลที่เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณเองนะครับ เพื่อที่จะใช้งาน VYVO Wallet นั่นเอง ก็สามารถกรอกข้อมูลไปได้เลยครับ แต่ข้อจำกัดก็คือให้คุณกรอกข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลของคุณไปเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ระบบก็จะให้คุณอัปโหลดรูปโปรไฟล์ เมื่ออัปโหลดรูปภาพเสร็จแล้วก็กด Submit ได้เลย เมื่อกด Submit เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ โดยสังเกตนะครับ ก็จะมีรูปภาพโปรไฟล์นะครับ มีรายละเอียดข้อมูลต่างๆขึ้นมานะครับ ในเมนูด้านซ้ายมือ และในอันดับต่อไปนะครับ โดยสังเกต คิว อาร์ Code ทางฝั่งขวามือของเรานะครับ Two Factor Authentication นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมาทำ Authentication ให้เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ในอันดับแรกนะครับ ให้คลิกไปตรง คิว อาร์ Code ก่อนครับ ก็จะปรากฏข้อมูลตรงนี้มา ก็ให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วนครับ เมื่อกรอกข้อมูลทุกข้อโดยสมบูรณ์แล้วก็กด Submit ได้เลย และหลังจากนั้นนะครับก็ให้คุณนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Authenticator นะครับลงไปที่มือถือของคุณครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Authenticator นะครับลงไปที่มือถือของคุณแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันตรงนั้นขึ้นมาเลยครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Authenticator ลงที่มือถือของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะทำการสแกนนะครับ โดยการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วก็กดไปตรงสแกนบาร์โค้ด แล้วก็เลือกส่องเข้าไปนะครับที่ คิว อาร์ Code ในหน้าเว็บไซต์ของเรา หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็กรอกหมายเลขทั้ง หก ตัวที่โชว์ใน Authenticator ตรงนี้ลงไปในหน้าเว็บไซต์ในช่องตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างอย่างถูกต้องและครบถ้วนแล้วนะครับ ก็รอให้เจ้าหน้าที่แอดมินนะครับของระบบก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเอกสารข้อมูลความถูกต้องทุกอย่าง หลังจากที่ตรวจสอบความถูกต้องอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ในเมนูตรง not verify ตรงนี้ก็จะกลายเป็น verify ทันทีเลยครับ และนี่คือขั้นตอนการสมัครเพื่อใช้งาน VYVO Wallet นะครับ และทันทีที่คุณสมัครใช้ VYVO Wallet โดยสมบูรณ์แล้ว VYVO Token ของคุณก็จะสามารถใช้งานได้สมบูรณ์เช่นเดียวกันครับ